สดีค่ะทุกคนพบกับพี่เพิร์ดนะคะ วันนี้เพิร์ดก็จะมารีวิวไดโนเสาร์หรือว่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์แต่ว่าเก็บไว้ก่อนค่ะ วันนี้พี่เพิร์ดไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์มาค่ะทุกคน แล้วอันนี้นะคะพี่เพิร์ดก็ซื้อของฝากมาด้วยว่ามีอะไรข้างใน อันนี้ ตัวบีบบีบมีด้วยนะมีตัวบีบบีบด้วย ไงบีบบีบเลยด้วยจับไข่มันเพิร์ดจับไป ต่อไป นี่มันมีแหวนด้วยแต่ว่าพี่เพิร์ดแกะโลโก้ของมันออกแล้ว นี่เป็นแหวนของมันนะคะ จริงๆมันมีหลายตัวแหละแต่ว่าพี่เพิร์ดเพิ่มแกะมันไปแล้วพี่เพิร์ดอดใจไม่ไหวแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนมือนะคะไม่รู้พันธุ์อะไรแต่ว่าพี่เพิร์ดชอบ ต่อไปก็ไข่ไดโนเสาร์เชียร์ช่วงที่ทุกคนรอคอย ดูสิคะทุกคนแล้วเราแกะตรงนี้อ่านออกมานะนี่ดูข้างในมีอะไร แกะยังไงอ๋อทุกคนเราต้องทำอย่างนี้มันจะมีรอยแตกอยู่ที่แกะยังไง อุ้ยเป็นไดโนเสาร์อยู่ข้างในอุ้ยทำไมพันธุ์เดียวกันเลยอ่ะพันธุ์เดียวกันเลยทุกคน คิดทุกคนเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะไอ้เพิร์ดชอบนี่เป็นพันธุ์นี้น่ารักจังเลยอ่ะพันธุ์เดียวกันด้วยอ่ะเห็นไหม ทุกคนหรือน้องๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกันเลยต่างกันแค่สีเฉยๆไอ้ขี่คอกัน เฮ้ยพอชอบอ่ะมีตรงนี้ด้วยอ่ะแต่อันนี้ตัวนี้มีหางด้วยนะใช่ปะไม่ใช่หางมันคือตรงนี้เฉยๆหัวมันปวดก็ชอบเลย ดูสิดูสิดูลักษณะเด่นของเขา มีขาวมีตาด้วยมีหางแล้วเขาก็นุ่มนิ่มมาก โผล่มาจากไข่ไดโนเสาร์เลยนะอันนี้ทุกคนอาจจะไปซื้อได้นะคะมันชื่อว่าไดโนเสาร์เอกนะคะ มีรูปไดโนเสาร์อีกด้วยทุบมันเลยครั้งเดียวข้างในไม่มีอะไรมากมีไดโนเสาร์ไอ้พดก็ชอบแล้วข้างในดูเขาบีบดิ เป็นไงบีบบีบบีบีบอันนี้ก็ใส่แหวนนี่คือมือของเขา ทุบมันครั้งเดียวก็ได้แล้ว เอาละค่ะสำหรับวันนี้พดก็ขอลาไปก่อนนะคะ